เมื่อกี้เตี้ยนอนอยู่ใต้ท้องรถ พอหม่ามี้บอกออกมาก่อนก็ออกนะ เพราะว่าคุณยายกับน้าแก้วเขาจะไปโลตัสกัน เตี้ยก็มาหลบอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะนอนเลย มาให้หม่ามี้จุ๊บๆหน่อยเร็ว นี่ข่าวดีวันนี้นะคะ ที่ไปหาหมอนะ เกล็ดเลือดเตี้ยเนี่ยเขากลับมาเป็นปกติแล้วค่ะ หลังจากที่กินยารักษาพยาธิเม็ดเลือดมา 3 เดือนนะ นี่เกล็ดเลือดขึ้นมาอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วโอเค แล้วก็ค่าเลือดทุกอย่างก็ดีค่าตับค่าไตค่ากินน้ำก็ดีอะค่ะ ค่าโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้กินน้ำน้อยไปทุกอย่างโอเค มันอาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะที่แบบหย่อนนิดหน่อย มีอยู่ 3 ค่าที่ต่ำไป แต่มันต่ำแบบว่าต่ำไปแค่ 0.1 0.2 อะไรหมอบอกไม่เป็นไร มันไม่ใช่ค่าสำคัญด้วย ส่วนกระเพาะปัสสาวะอักเสบที่กินยาหมดแล้วหมอบอกให้กินต่อเนื่อง เพราะว่ามันเป็นเรื้อรัง มันก็ต้องกินไปเรื่อยๆ ส่วนที่ขี้ตาก็ไม่เป็นไรก็คอยเช็ดหยอดน้ำตา แล้วก็ตัวของอาหารเสริมที่หม่ามี้บอกว่ากินเพื่อบำรุงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหม่ามี้ว่าหมอเขาก็เสียงแตกนะคะหม่ามี้ถาม3หมออะหมอ2หมอบอกว่าไม่ต้องกินหรอกวิตามินพวกเนี้ยมันก็แบบทั่วไปอะให้ไปเน้นพวกอาหารแบบว่าอาหารเม็ดแบบว่ายี่ห้อที่มันแบบเกรดดีๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยเกรดแพงๆอะไรแหละพูดง่ายๆให้ไปเน้นตรงนั้นดีกว่า แต่อีกหนึ่งหมอบอกว่าก็กินมันก็ช่วยนะ มันต้องกินเรื่อยๆอย่างเงี้ยกินไปเรื่อยๆมันก็ช่วย ส่วนเรื่องของ อาหารเม็ดสูตรรักษาโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยคุณหมอบอกว่าคืออาหารเม็ดพวกนั้นส่วนใหญ่มันจะรักษานิ่วแต่เตี้ยไม่ได้เป็นนิ่วเตี้ยแค่เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบหมอก็เลยบอกว่าไม่ต้องกินแต่หม่ามี้ก็เห็นนะว่ามันมีสูตรที่แบบไม่ได้เป็นแค่สูตรรักษานิ่วอะเป็นสูตรป้องกันอะไรอย่างเงี้ยสูตรกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็มีนะเดี๋ยวอาจจะต้องไปถามอีกหมอนึง